ยอกรเหนือเก้าไหว้เจ้าปัทวีไหว้นางธรณีพระเจ้าแผ่นล่าข้าไหว้ขอเชิญเทพลักขาศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์กล้าเสด็จมาทุกตนข้าขอถวายบัตรพลีจำนนเร่งลีตีพ่นรับเครื่องบูชาน้ำเหล้าขาวคล่องรับรองรอท่าผลไม้นานาสารพัดสารพันธงเขียวปลิวสะบัดแม่งชัดถึงสวรรค์เปลวเทียนมากคลันส่องสว่างกลางพิธีทั้งต้นคาถาเด่นสง่าราศีเชิญชมบารมีสถิตณสถานเลิศงามยามสมประนมกาบการเทวดาสถิตสถานมากันพร้อมหน้าปกปักรักษาทั่วหน้าทั้งหลายเชิญท่านเสด็จห่อหุ้มคุ้มภัยปัดเป่าพยันอันตรายทั้งหลายเสด็จมาไวๆมาสู่พิธีณกาลบัดนี้เทิน